สวัสดีค่ะนักเรียนที่น่ารักทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ห้องเรียนออนไลน์ โรงเรียนอนุบาลอุบลรัตน์ อำนวยการสอนโดย ท่านดรสุรชินวิเศษลา ผู้อำนวยการโรงเรียนอนุบาลอุบลรัตน์ และท่านรองพัฒนันเรืองหิรันเตชกุล รองผู้อำนวยการโรงเรียนอนุบาลอุบลรัตน์ พบกับคุณครูหน่องอีกเช่นเคยค่ะ วันนี้เราจะมาอ่านหนังสือเรียน รายวิชาพื้นฐานภาษาไทย ชุดภาษาเพื่อชีวิต ภาษาพาทีนะคะ นักเรียนเปิดหนังสือเรียนหน้าที่ หนึ่งร้อยยี่สิบสาม เลยค่ะ เรื่อง โลกร้อน เรามาฝึกอ่านไปพร้อมๆกันนะคะนักเรียน เมื่อต้นเดือน ภูผา น้ำใส และเพื่อนๆ ยังใส่เสื้อกันหนาวอยู่ แต่สัปดาห์ต่อมามีฝนตกหนักจนน้ำท่วม แล้วอากาศก็ร้อนขึ้นอย่างกะทันหัน ร้อนเสียจนเด็กๆอยากนั่งแช่น้ำแข็ง เพียงแค่เดือนเดียว อากาศเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว มีทั้งฤดูหนาว ฤดูฝน และฤดูร้อน เป็นไปได้อย่างไร อัศจรรย์ใจจริงๆ คนที่จะให้คำตอบได้ดีที่สุด คือครูกิตติ ครูกิตติพานักเรียนไปอาคารห้องสมุด ขณะเดินผ่านสนาม ทุกคนเห็นควันและเปลวไฟลุกไหม้ กองขยะที่หลังโรงเรียน เด็กๆเอามืออุดจมูก เพราะเหม็นกลิ่นยาง พลาสติก และโฟมที่ไหม้ไฟ แต่ในไม่ช้า ครูหลายคนออกมาช่วยกันสาดน้ำจนไฟดับ ก่อนเข้าห้องสมุด ครูกิตติเตือนให้เด็กๆทำตามระเบียบการใช้ห้องสมุด ที่มุมหนึ่งของห้อง นักเรียนได้ชมภาพยนตร์ สารคดีจากโทรทัศน์ ภาพที่เห็นบนจอทำให้เด็กๆจ้องดูอย่างสนใจ ภูเขาน้ำแข็งสีขาว ลอยอยู่ในน้ำทะเลสีฟ้า บนภูเขามีหมีขั้วโลกสีขาวหลายตัว บางตัวกำลังเดิน บางตัวกำลังนอน แล้วจู่ๆภูเขาน้ำแข็งซีกหนึ่งก็พังทลายลง มีหมีตัวหนึ่งติดอยู่บนน้ำแข็งก้อนนั้น หมีที่อยู่บนภูเขายืนมองดูเพื่อน ซึ่งลอยห่างออกไปทุกทีทุกที จนสุดสายตา ถ้าน้ำแข็งก้อนนั้นละลาย จะมีใครช่วยหมีที่น่าสงสารตัวนั้นได้ไหมหนอ ครูกิติปิดโทรทัศน์ เด็กๆหน้าเศร้า ครูรู้ว่านักเรียนสงสารหมีตัวนั้น แต่นี่เป็นเรื่องจริง ขั้วโลกซึ่งมีอากาศเย็นจัด จนกระทั่งน้ำในมหาสมุทรกลายเป็นน้ำแข็ง และมีภูเขาน้ำแข็งมากมาย ใครจะคิดบ้างว่าภูเขาน้ำแข็งจะละลายได้ แล้วมันละลายได้ยังไงคะ น้ำใสยกมือถาม ก็เพราะโลกร้อนขึ้นนะสิ ครูกิติตอบ แล้วทำไมโลกจึงร้อน ใครทำล่ะครับ ภูผาถาม ขณะที่ใจกำลังคิดเล่นๆว่า ใครนะ เอาน้ำแข็งไปต้มจนละลาย เป็นคำถามที่ดีมาก ครูกิติชม ใครทำล่ะ ก็ฝีมือมนุษย์ทำทั้งนั้นแหละ นักเรียนเห็นไฟไหม้กองขยะที่หลังโรงเรียนไหม มีทั้งควัน ทั้งกลิ่นเหม็น ซึ่งเป็นก๊าซพิษ ก๊าซพิษเหล่านี้ยังมาจากโรงงานอุตสาหกรรม ท่อไอเสีย เครื่องปรับอากาศอีกด้วย พวกนี้แหละที่ทำให้โลกร้อน ยิ่งถ้าทุกคนในโลกไม่ช่วยกันควบคุม ต่างปล่อยก๊าซพิษออกมา ก็ยิ่งทำให้โลกร้อนมากขึ้น อากาศก็จะแปรปรวนอย่างที่นักเรียนเห็น แล้วคนเราจะได้รับอันตรายจากภัยธรรมชาติยิ่งขึ้น แล้วเราจะทำยังไงดีครับ เด็กๆพูดด้วยความกังวล ทำได้แน่นอน ครูกิติให้กำลังใจ เราต้องช่วยกันลดก๊าซพิษที่ทำให้โลกร้อน อย่างพวกเรานี่ทำได้ง่ายๆ ด้วยการประหยัดน้ำ ประหยัดไฟ ไม่เผาขยะ ช่วยกันปลูกต้นไม้ ไม่ตัดไม้ทำลายป่า ลดการใช้โฟม หรือพลาสติก แล้วใครคิดว่าจะช่วยทำอะไรได้อีก เด็กๆยกมือตอบทีละคน หนูจะใช้ถุงผ้าแทนถุงพลาสติกค่ะ ผมจะล้างหน้าที่แปลงผักครับ จะได้รดน้ำต้นไม้ไปด้วย หนูจะปิดไฟเมื่อไม่ใช้ค่ะ ผมจะบอกพ่อให้เปลี่ยนแบบหลอดไฟ เป็นแบบหลอดตะเกียบครับ หนูจะบอกพ่อให้ประหยัดน้ำมันรถค่ะ ดีมาก ครูกิติพูด เมื่อธรรมชาติกลับคืนสู่สภาพปกติ โลกก็จะไม่ร้อน พวกเราก็คงมีชีวิตอย่างมีความสุข นักเรียนอ่านกันจบไปแล้ว นักเรียนตอบคำถามได้ไหมคะว่า ทำไมโลกจึงร้อน วันนี้คุณครูมีการบ้านให้เด็กๆทำค่ะ ให้นักเรียนตอบคำถามจากเรื่อง โลกร้อน นักเรียนอ่านจบแล้วตอบคำถามได้ไหมคะว่า ตัวละครในเรื่อง โลกร้อน มีใครบ้าง น้ำแข็งละลายได้อย่างไร โลกร้อนเกิดจากอะไร บอกวิธีที่ทำให้ไม่เกิดภาวะโลกร้อน ถ้านักเรียนอ่านจบแล้วนักเรียนจะได้คำตอบนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ